ออเฟสได้เห็นเจ้ายูโทแล้วก็ได้ก้มทำความเคารพทันทีเลยล่ะครับส่วนเจ้ายูโทนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าสวัสดีเจ้าเด็กเหลือขอนายคงนึกไม่ถึงหรอกว่าฉันตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้เจอกับนายอีกครั้งนะอาเธอร์ที่ได้ยินเจ้ายูโทพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเจ้ายูโทไปแล้วครับว่าจริงอย่างนั้นเหรอฉันก็นึกว่าจะได้เจอกับผู้ติดตามคนอื่นซะอีกโอ้โห ดูเหมือนว่านายจะรู้เรื่องอะไรมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะและพอซิวี่ได้เห็นเจ้ายูโทแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าพ่อจ๋าระวังตัวเอาไว้ด้วยนะโดยเฉพาะกับเจ้านี่อาเธอร์ที่ได้ยินซิวี่บอกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเจ้ายูโทไปแล้วครับว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปสู้ที่อื่นกันดีกว่าฮะอะไรนะสู้อย่างนั้นเหรอทำไมนายถึงคิดว่าพวกฉันต่ำอย่างนายคู่ควรกับเวลาของฉันด้วยล่ะก็เพราะว่านายเป็นคนที่มาที่นี่เองเพราะถ้าแค่นายอยากให้ฉันตายหรือถูกจับออเฟสกับพวกทหารก็น่าจะเพียงพอแล้วเจ้ายูโทที่ได้ยินอาเธอร์พูดออกมาแบบนั้นก็ได้ขำออกมาทันทีเลยล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าโอเคงั้นเจ้าก็นำทางไปได้เลยแต่ทันใดนั้นเองออเฟสก็ได้บอกกับเจ้ายูโทไปแล้วครับว่าท่านผู้ติดตามยูโทท่านลาเดียสได้สั่งให้จัดการเขาให้เงียบที่สุดเพื่อลดผลกระทบที่จะตามมาเจ้ายูโทที่ได้ยินออเฟสพูดออกมาแบบนั้นก็ได้โจมตีไปที่เขาทันทีเลยล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับออเฟสไปว่านายคิดว่าฉันแคร์กับคำพูดของเจ้านายที่อ่อนแอของนายอย่างนั้นเหรออย่ามาตลกหน่อยเลยว่ะส่วนทางด้านของซีวีที่เห็นว่าอาเธอร์กำลังจะปล่อยเจ้าออเฟสไปก่อนก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่านี่พ่อจ๋าเราจะปล่อยออเฟสเอาไว้แบบนี้จริงๆอย่างนั้นเหรออาเธอร์ที่ได้ยินซีวีถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับซีวีไปแล้วครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกเพราะว่าที่นี่อาญาจะเป็นคนจัดการเองพออาเธอร์พูดจบเขาก็ได้หย่อนลูกแก้วของอาญาลงไปที่พื้นแล้วก็เหยียบซ้ำมันให้แตกทันทีเลยล่ะครับเพื่อให้อาญารู้ว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วและคนที่เป็นแลนอยู่ในระดับเดียวกันอย่างออเฟสเมื่อได้เห็นลูกแก้วของอาญาแตกที่พื้นเขาก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะครับว่าเธอจะต้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้แน่ออเฟสจึงได้ใช้เวทเพื่อติดต่อกับพวกทหารคนอื่นๆไปว่าให้อพยพออกไปจากพื้นที่เดี๋ยวนี้แต่พวกทหารที่ได้ยินคำสั่งของออเฟสแล้วก็ค่อนข้างที่จะงงล่ะครับว่าทำไมต้องอพยพกันด้วยแต่ออเฟสก็ได้พูดย้ำกับทุกคนไปว่าก็ฉันบอกให้อพยพเดี๋ยวนี้ยังไงเล่าแต่ว่าพวกทหารของอันเดเคียก็ไม่ได้ต้องการที่จะฟังคำสั่งของออเฟสแม้แต่นิดเดียวเลยล่ะครับถึงแม้ว่าออเฟสจะมีพลังเหนือกว่าพวกทหารก็ตามออเฟสที่เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่คิดแล้วครับว่าถ้าพวกมันตายไปซะที่นี่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกผิดหรอกนะแต่ว่าพวกมันก็ยังจำเป็นต่อแผนการที่ใหญ่กว่านี้แต่อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไปแล้วสำหรับพวกเขาหลายๆคนกับสิ่งที่พวกเขากำลังจะได้พบต่อจากนี้ไปเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายกว่าความตายซะอีกแต่ทันใดนั้นทหารของฝั่งอันเดเคียก็เริ่มเข่นฆ่ากันเองขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับออเฟสที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ตะโกนขึ้นมาล่ะครับว่าออกมาเถอะอาญาเธอควรจะรู้เอาไว้ว่าวลิทาที่เป็นเคียวกำลังจะมาถึงที่นี่เร็วๆนี้แล้วแต่ถ้าเธอรีบหนีไปซะตั้งแต่ตอนนี้ฉันรับรองได้เลยว่าเธอจะต้องมีชีวิตรอดออกไปได้แน่พร้อมกับได้คิดว่า อาญาจะต้องส่งเรื่องแจ้งเตือนกับอันเดียเกี่ยวกับการทรยศของฉันและเธอก็ยังสามารถฆ่าฉันได้ด้วยพลัง artifact ที่ฉันถูกผูกมัดอยู่ซึ่งนั่นมันก็จะไม่ทำให้มือของเธอแปดเปื้อนเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าฉันก็รู้จักเธอมามากพอเหมือนกันเพราะเธอคงจะไม่ทำแบบนั้นแน่ถึงอย่างนั้นฉันก็อาจจะตายด้วยวิธีนั้นมากกว่าสิ่งที่อาญาจะทำซะอีกแต่ทันใดนั้นอาญาก็ได้เข้ามากระซิบข้างๆหูออเฟสไปละครับว่านายช่างเป็นคนที่เอาใจใส่ซะจริงๆเลยนะและฉันก็ต้องขอขอบคุณที่นายช่วยกักขังอันเดเคียจำนวนมากเอาไว้ในที่เดียวแบบนี้เพราะว่าความหวาดกลัวมันจะได้แพร่กระจายไปได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองออเฟสที่ได้ยินอาญาพูดออกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าพอได้แล้วกับภาพมายาและกลลวงของเธอออกมาสู้กับฉันซึ่งหน้าเหอะเธอไม่มีความละอายใจของหอกบ้างเลยหรือยังไงอาญาที่ได้ยินออเฟสบอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าละอายใจอย่างนั้นเหรอนั่นมันคือสามัญสำนึกนะที่รักแต่ในฐานะหอกเหมือนกันนายเองก็น่าจะรู้ว่านี่มันเป็นข้อได้เปรียบเพียงไม่กี่ข้อของฉันที่มีออเฟสที่ได้ยินอาญาพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอไปต่อละครับว่าถ้าอย่างนั้นการกำจัดหอกคนหนึ่งไปก็น่าจะชดเชยความผิดของฉันได้แล้วแต่พอออเฟสได้พูดจบเขาก็ได้คิดขึ้นมาแล้วครับว่าถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปพวกทหารจะต้องล้มตายมากยิ่งขึ้นและมันก็อาจจะดีกว่าถ้าฉันพาอาญาขึ้นไปข้างบนได้แต่ถ้าฉันสามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วล่ะก็ฉันก็ไม่อยากปล่อยให้เลือดของเผ่าคนแคระต้องมาหลั่งที่นี่เลยแต่ทันใดนั้นเองอาญาก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่านั่นคือป้อมปราการแห่งจิตที่มิอาจจะพังทลายของออเฟสวาเลนอย่างนั้นเหรอพอออเฟสที่กำลังจะโดนเวทของอาญาโจมตีแล้วเขาก็สามารถสัมผัสถึงตัวตนของอาญาได้ละครับว่าเธอนั้นอยู่ตรงไหนออเฟสจึงได้โจมตีใส่อาญาทันทีซึ่งอาญาที่ได้รับการโจมตีของออเฟสก็ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยละครับเธอจึงได้พูดขึ้นมาว่าอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลยฉันคงจะประมาทนายไม่ได้จริงๆสินะออเฟสที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับอาญาไปว่าภาพมายาของเธอมันก็ยังโหดร้ายเหมือนเดิมเลยนะอาญาแต่นิสัยที่ชอบทรมานเหยื่อของเธอนั่นแหละมันคือเหตุผลที่ทำให้เธอมักจะถูกกีดกันแม้แต่ในหมู่พวกเดียวกันเองอาญาที่ได้ยินออเฟสพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเขาไปแล้วครับว่าแต่ฉันก็เห็นรูปปั้นสวยๆที่นายสร้างขึ้นมาไว้ตรงนั้นแล้วนะถ้านายถามฉันมาแบบนั้นแล้วก็ฉันยอมให้ลมหายใจของฉันถูกดูดออกไปจากปอดดีกว่าแล้วก็ค่อยๆปล่อยให้ถูกเผาตายในสุสานลาวาออเฟสที่ได้ยินอาญาพูดออกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าไอชาติชั่วสารเลวนั่นมันควรได้รับผลกรรมของมันแล้วเพราะว่ามันควรได้รับจุดจบแบบเดียวกันกับพวกทาสที่มันได้กดขี่อยู่อาญาที่ได้ยินออเฟสพูดมาแบบนั้นก็ได้ถามเขากลับไปแล้วครับว่านั่นคือเหตุผลเดียวกันกับที่นายทรยศดีคาเทนด้วยอย่างนั้นเหรอพวกเอลอย่างเธอไม่มีวันเข้าใจความยากลำบากของประชาชนของฉันหรอกเพราะถึงแม้ว่าสงครามจะจบลงแล้วแต่ว่าพวกเราคนแคระก็ยังจะถูกปฏิบัติเหมือนกับชนชั้นต่ำอยู่ดีเพียงเพราะแค่พวกเราต้องการฝึกฝนเวทมนต์เพื่อสร้างสรรค์กวาดทำลายและพวกเราก็ถูกดูถูกและถูกเอารัดเอาเปรียบมามากเกินพอแล้วฉันจึงได้มั่นใจกับการตัดสินใจของท่านลาเดียที่เลือกเข้าร่วมกับวิลิทาและกองทัพของอันเดเคียยังไงล่ะอาญาที่ได้ยินออเฟสพูดออกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเขาไปแล้วครับว่า นายคิดว่าพวกวลิทาจะสนใจลาเดียสและพวกนายจริงๆอย่างนั้นเหรอเพราะพวกมันกับอสูรตนอื่นๆก็เรียกพวกเราว่าเป็นพวกชั้นต่ำเพราะสำหรับพวกมันแล้วพวกเราก็ไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาพวกมันและพวกวลิทายังได้ทดลองพวกอันเดเคียเพื่อเสริมกองกำลังของมันและได้ต่อสู้กับเผ่าอสูรอื่นๆซึ่งตอนนี้พวกมันก็กำลังทำที่นี่แบบเดียวกันอยู่แต่ว่าพวกเราคนแคะมนุษย์และเอลทุกเผ่าพันธุ์ก็เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนนะแต่ในระหว่างที่อาญาได้สติหลุดออกมาเยอะอยู่นั้นออเฟสก็ได้ใช้จังหวะนี้โจมตีเวทพรางตาของอาญาออกละครับมันจึงต้องทำให้อาญาเผยร่างออกมาแล้วนั่นเองอาญาที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ถามออเฟสไปว่านายจะเลิกปกป้องพวกอันเดเคียแล้วอย่างนั้นเหรอออเฟสที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับอาญาไปว่าก็พวกที่เหลือไม่ได้ตายไปหมดแล้วและพวกทหารคนอื่นๆก็หนีไปตามอุโมงค์ที่ฉันได้สร้างขึ้นเอาไว้ตอนที่เธอมัวแต่เทศนาฉันอยู่ยังไงล่ะและตอนนี้ก็เหลือแค่ฉันกับเธอสองคนเท่านั้นพอออเฟสพูดจบเขาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่อาญาทันทีแต่ว่าอาญาก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีและสวนกลับไปได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยล่ะครับและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าออเฟสจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอาญาอยู่ด้วยอาญาที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ถามออเฟสไปว่าอะไรกันนายคิดจะหนีอีกแล้วอย่างนั้นเหรอก็ได้ถ้านายอยากให้ฉันออกแรงเพิ่มขึ้นอีกหน่อยแล้วมันจะทำให้ฉันหงุดหงิดน้อยลงฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะพออาญาพูดจบเธอก็ได้โจมตีใส่ออเฟสทันทีเลยล่ะครับแต่ว่าออเฟสก็ยังสามารถตั้งเวทดินขึ้นมาป้องกันเอาไว้ได้แล้วในระหว่างที่สองคนกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั้นมันก็เป็นฝ่ายของอาญาล่ะครับที่พลาดไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ออเฟสที่เห็นว่ามันเข้าทางของเขาแล้วจึงได้บอกกับอาญาไปว่าเอาจริงๆนะเธอน่ะทั้งฉลาดและก็มีไหวพริบแต่เธอก็ไม่คิดที่จะอดกลั้นมันเลยสักนิดถ้าจะให้ฉันปลอบใจเธอสักหน่อยแล้วล่ะก็ฉันก็ไม่คิดที่จะอยากให้มันลงเอยแบบนี้เลยขอโทษด้วยนะอาญาพร้อมกับได้ใช้มือกระซวกทะลุลำตัวของอาญาไปทันทีและภาพก็ได้ตัดมาที่พวกอาเธอร์ล่ะครับซึ่งซิวี่ที่สัมผัสได้ถึงพลังของเจ้ายูโทแล้วก็อดเป็นกังวลไม่ได้แต่ตัวของอาเธอร์ก็รู้ดีว่าความแตกต่างระดับตัวของเขากับผู้ติดตามคนสุดท้ายที่สู้ด้วยมันห่างชั้นกันมากเกินไปแต่ทันใดนั้นเจ้ายูโทก็ได้พูดขึ้นมาว่านายรู้บ้างไหมว่าอะไรเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดสำหรับศัตรูน่ะนั่นมันก็เพราะว่าฉันได้พบกับศัตรูที่กระหายการล้างแค้นมันมักจะเป็นฝ่ายที่โต้ตอบได้รุนแรงที่สุดยังไงล่ะอาเธอร์ที่ได้ยินเจ้ายูโทพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับมันไปแล้วครับว่านายคิดว่านี่เป็นสงครามเพื่อแก้แค้นอย่างนั้นเหรอแล้วมันไม่ใช่หรือยังไงก็เพราะว่านายดูหัวร้อนน่าดูเลยนี่ตอนที่รู้ว่าฉันเป็นคนฆ่านางเอลคนนั้นอาเธอร์ที่ได้ยินเจ้ายูโทกำลังปั่นหัวของตัวเองอยู่นั้นก็ได้บอกกับมันไปแล้วครับว่าฉันได้เจอเธอตอนที่เธอกำลังจะตายอยู่แล้วเพราะอย่างนั้นการแก้แค้นมันก็ไม่ใช่แรงจูงใจของฉันเลยและฉันก็เห็นว่านายเป็นคนที่จำเป็นต้องฆ่าทิ้งก็แค่นั้นเจ้ายูโทที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่า มันน่าผิดหวังเสียจริงๆเลยพอเจ้ายูโทพูดจบมันก็ได้สังหารพวกชาวบ้านทันทีเลยล่ะครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจเป็นอย่างมากว่าเจ้ายูโทมันโจมตีเป็นตั้งแต่ตอนไหนกันแน่แต่แล้วเจ้ายูโทก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าฉันหวังว่านายจะโกรธจนตัวสั่นที่จะต้องแก้แค้นให้เพื่อนของนายซะอีกรู้งี้ฉันน่าจะฆ่าใครในครอบครัวของนายแทนไปแล้วแต่ในระหว่างที่เจ้าซูโฮกำลังจะสังหารพวกชาวบ้านต่ออาเธอร์ก็ได้ใช้พลังของเขาไปปกป้องชาวบ้านเอาไว้ทันทีเลยล่ะครับเจ้ายูโทที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาว่ามันต้องแบบนี้สิถึงจะมันขึ้นมาหน่อยนี่แหละคือความโกรธที่ฉันอยากจะเห็นจากนายนะแต่จะว่าไปแทนที่ฉันจะฆ่าคนในครอบครัวของนายสู้ไปฆ่าเจ้าหญิงเอลคนนั้นแทนดีกว่าไหมนะรู้สึกว่าเธอจะชื่อว่าเทเซียอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็โกรธจนโจมตีใส่เจ้ายูโทอย่างไม่คิดเลยล่ะครับเจ้ายูโทที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาล่ะครับว่าบางทีนายอาจจะพอทำให้ฉันสนุกขึ้นมาได้จริงๆก็ได้นะเจ้าหนูแต่ว่าเจ้ายูโทก็ยังไม่ทันได้พูดจบเพราะซิวี่ก็ได้เข้ามาที่หลังของมันแล้วก็ได้จับเจ้ายูโทเหวี่ยงไปที่ภูเขาทันทีซึ่งทางเจ้ายูโทที่ได้เห็นพลังของซิวี่แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าสัตว์มานาของนายเนี่ยมันดูเหมือนมังกรมากเลยนะแต่ว่าพลังมานาของมันก็แตกต่างออกไปเพราะมันดูต่ำชั้นกว่านั้นแล้วมันเป็นตัวอะไรกันแน่ล่ะไวเวิร์นอย่างนั้นเหรอแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะยังไงนายก็ต้องใช้ทุกอย่างที่มีอยู่แล้วพออาเธอร์ได้ยินเจ้ายูโทถามมาแบบนั้นอาเธอร์ก็โล่งใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะขนาดผู้ติดตามเคียวอย่างเจ้ายูโทยังมองไม่ออกว่าซิวี่นั้นเป็นมังกรและทางด้านของซิวี่ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่ภาวนาให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปล่ะครับพร้อมกับได้พุ่งเข้าไปบวกกับเจ้ายูโทอีกครั้งและการโจมตีประสานงานกันระหว่างอาเธอร์กับซิวี่ก็เหมือนว่ามันจะเป็นไปได้สวยเพราะว่าทางฝั่งของเจ้ายูโทเองก็โดนโจมตีสวนกลับไปไม่น้อยเช่นเดียวกันแต่ถ้าระดับการโจมตีแค่นี้อาเธอร์ก็รู้ดีเลยแหละครับว่ามันไม่สามารถทำอะไรเจ้ายูโทได้แน่นอนและอาเธอร์ก็ยังพูดไม่ทันขาดคำเจ้ายูโทก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่อาเธอร์ต่อทันทีแต่ว่าอาเธอร์ก็ยังสามารถรับการโจมตีของมันเอาไว้ได้แล้วก็ได้ใช้เวทสายฟ้าสีดำโจมตีใส่เจ้ายูโทต่อไปละครับแต่คำว่าระดับผู้ติดตามของเคียวมันก็ไม่ได้มีเอาไว้ประดับเท่านั้นเพราะว่าเจ้ายูโทมันก็ยังสามารถรับการป้องกันและหลบหลีกการโจมตีของอาเธอร์ได้อย่างง่ายดายพร้อมกับได้บอกอาเธอร์ไปว่านี่เจ้าหนูฉันได้คาดหวังตัวของนายเอาไว้มากกว่านี้อีกนะใส่มาให้เต็มที่ได้เลยซิวี่ที่ได้ยินเจ้ายูโทพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าพ่อจ๋าแย่แล้วการโจมตีของเจ้ายูโทยิ่งพวกเราต่อสู้กันนานมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งรวดเร็วและโจมตีรุนแรงขึ้นเท่านั้นซึ่งทางด้านของอาเธอร์ก็รู้ตัวดีแล้วครับว่ามันเป็นอย่างที่ซิวี่พูดออกมาจริงๆแต่ทันใดนั้นอาเธอร์ก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาจึงได้บอกกับซิวี่ไปว่า นี่ซิลมันอยู่ข้างในความมืดนั่นเพราะเจ้าหนามสีดำพวกนั้นมันจะปรากฏตัวออกมาในเฉพาะบริเวณที่มีความมืดและนั่นมันก็คือเหตุผลที่ทำให้เวทมนต์ของมันแข็งแกร่งขึ้นเมื่อใช้ออกมาจากเงาที่มืดสนิทแต่ในขณะนั้นอาเธอร์ก็ได้พลาดท่าและถูกเจ้ายูโทจับคอเสื้อเอาไว้ได้ล่ะครับส่วนทางด้านของเจ้ายูโทที่ได้จับอาเธอร์เอาไว้แล้วก็ได้เหวี่ยงอาเธอร์ไปติดเนินหินทันทีซิวี่ที่เห็นเช่นนั้นเธอจึงได้รีบบินลงมาดูอาการของอาเธอร์แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าพ่อจ๋าเตรียมตัวให้พร้อมอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามซิวี่ไปแล้วครับว่าเธอมีแผนอะไรอย่างนั้นเหรอก็ออกไปจากเงามืดนี้ยังไงล่ะพอซิวี่พูดจบเธอก็ได้พาอาเธอร์บินขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีเลยล่ะครับแต่ว่าเจ้ายูโทก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยให้พวกอาเธอร์หนีกันไปง่ายๆมันจึงได้ใช้หอกแห่งเงาโจมตีตามอาเธอร์ขึ้นไปทันทีแต่พอมาถึงความสูงในระดับหนึ่งที่มีแสงเพียงพอแล้วมันก็ต้องทำให้หอกแห่งเงาของเจ้ายูโทก็ค่อยๆเริ่มสลายหายไปเจ้ายูโทที่เห็นเช่นนั้นจึงได้กระโดดตามอาเธอร์ขึ้นมาแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าดูเหมือนว่าแกจะฉลาดดีนี่เจ้าหนูฉันดีใจนะที่แกหาจุดอ่อนของฉันเจอ <laughs> ส่วนทางด้านของอาเธอร์ที่เห็นว่าเจ้ายูโทไม่ได้ตามขึ้นมาแล้วก็ได้บอกกับซิวี่ไปแล้วครับว่าพร้อมนะซิลแน่นอนอยู่แล้วพ่อจ๋าพอพูดจบอาเธอร์ก็ได้กระโดดตรงดิ่งลงมาแล้วได้ง้างดาบฟันเข้าไปที่กลางลำตัวของเจ้ายูโทเต็มๆแต่ว่าเจ้ายูโทนั้นก็ยังสามารถหลบการโจมตีของอาเธอร์ได้อยู่ดีละครับและแล้วการต่อสู้กลางอากาศก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้งแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเจ้ายูโทก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าทั้งๆที่นายได้เปรียบถึงขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถโจมตีให้ฉันได้รับบาดเจ็บจริงๆเลยแม้แต่สักครั้งเดียวมันน่าเบื่อซะจริงๆเลยว่าอาเธอร์ที่ได้ยินเจ้ายูโทบอกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเจ้ายูโทไปแล้วครับว่าขอโทษทีนะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ต่อสู้เพื่อให้นายประทับใจหรอกพออาเธอร์พูดจบเขาก็ได้ใช้เวทไฟกับเวทสายฟ้าสีดำสองธาตุรวมกันทันทีเลยล่ะครับแล้วก็ได้ใช้ดาบแทงเข้าไปที่ท้องของเจ้ายูโทจนทะลุออกไปข้างหลังซึ่งอาเธอร์เห็นว่าตัวของเขานั้นน่าจะชนะเจ้ายูโทได้แล้วแน่ๆเขาจึงได้บอกกับซิวี่ไปว่าดูเหมือนว่าพวกเราจะทำสำเร็จแล้วล่ะซิลแต่ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังจะดึงดาบออกมานั้นมันก็ต้องทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะว่าอาเธอร์ไม่สามารถดึงดาบออกมาจากที่หน้าอกของเจ้ายูโทได้นั่นเองและในขณะเดียวกันเจ้ายูโทก็ได้พูดขึ้นมาล่ะครับว่านายสามารถจับจุดอ่อนของฉันได้ในช่วงเวลาสั้นๆที่เราเล่นกันอยู่ตรงนี้แต่นายคิดว่าฉันจะไม่รู้ตัวเลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> และนี่มันก็อาจจะทำให้อาเธอร์ซวยแล้วล่ะครับเพราะว่าเจ้ายูโทมันได้ใช้ภายในร่างกายของมันสร้างเงาขึ้นมาเพื่อให้สามารถใช้หอกแห่งความมืดของมันได้ถึงแม้ว่าบริเวณความมืดมันจะเป็นส่วนที่เล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่ามันก็สามารถจะโจมตีอาเธอร์ในระยะประชิดได้แล้วและสำหรับตอนหน้าอาเธอร์จะสามารถหลบการโจมตีของเจ้ายูโทได้หรือไม่ส่วนแลนอาญาจะถูกจัดการไปแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเราก็มาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย